วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะคะตัวนี้ เมดิคุกเมดิคุก ดูกันเลย
ไปตัก ม่วนไหล ไปไว้ตอนเย็นเอาไว้กินกับ มาม่า
มาแล้วจ้า มีอะไรบ้าง หนึ่งจุดแปดลิตร โอ้ย สองจุดสองลิตร มีที่จับให้ด้วยจ้า เอื้อ ห้าจุดห้า ลิตรค่ะ แล้วก็ สามจุดสาม ลิตรนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสี่ใบ คุ้มค่ามากๆนะคะ รอบนี้ได้มานะคะ ด้วยของแถม มีของแถมด้วยเป็นเฮโมฮิมหนึ่งกล่องกับน้ำยาล้างจานอีกสองขวดนะคะ คุ้มฟุดๆไม่ซื้อรอบนี้ไม่รู้จะซื้อรอบไหนแล้วจ้ะท่านผู้ชม ฮะ บ๊ายบายเมดิคุกเมดิคุก เดี๋ยวเรามาดูหม้อข้างในกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูสองชิ้น อันนี้จะเป็น แบบ มีที่เป็นที่จับด้วย ผู้ชม ยา ว้าว ห่อมาดีมากๆเลยนะคะนี่ฝาของมันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะตัวสแตนเลสสแตนเลส steel โอ้ หนามากๆโอ้โห ใช้เป็นอาวุธได้เลยนะคะเนี่ย อ๋ออ่านไม่ออกสแตนเลส steel สามหนึ่งหกค่ะเป็นตัวเดียวกับอ๋อสแตนเลสที่ใช้ในเครื่องมือแพทย์นะคะ สุดๆอืมแพ็กเกจดีมาก packaging ดีมากเลยนะคะตรงนี้จะเป็นฝาของมันนะคะ เมเว้ยเมเลติน่าโน อืมสุดค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะอีกใบหนึ่ง โชว์อีกใบหนึ่งนะคะโชว์อีกใบหนึ่งโอ้โหหนักมากๆเอื้อ หนักมากค่ะ อันนี้ สองจุดสอง ลิตรนะคะ จับ เอื้อ โอ้โห perfectly perfectly โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดมากๆเลยค่ะ
โคตรหนาเลย
ดูฝาสิคะท่านผู้ชม
เราใส่ดู
โคตรหนา
นี่โคตรหนา
สแตนเลสสตีลสามหนึ่งหกนะคะ เป็นสแตนเลสที่ใช้กับเครื่องมือแพทย์ ย่อยไหมเอ่ยเมเลยตีหน้าหนู
หนักกุด
bye bye แค่นี้นะคะ นี่นะคะ โลโก้
หยับแม่นี่ถ้าว่าใส่เข้าไปแล้วไม่หนักตายโหงอะ
อาเจอมี